สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีการทำกุนเชียงง่ายๆที่บ้านไม่ต้องง้อไส้หมู เพียงแค่เรามีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามก็อร่อยได้เลย ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ วันนี้พี่ขวดใช้หมูสับติดมันทั้งหมด สามขีดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงที่เราใช้ใส่ในน้ำขิงแบบนั้นนะคะ สามช้อนโต๊ะหรือว่า ยี่สิบ กรัมค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลอ้อย อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ สองช้อนโต๊ะหรือ สิบห้า กรัมค่ะ ผงปรุงรสรสหมู หนึ่งช้อนชา ผงพะโล้ตรงนี้ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วดำหวานแต่งสีเล็กน้อย สองช้อนชาค่ะ แป้งข้าวโพด สามช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นอีก หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะคะ บีบบีบนวดนวดเขาสักหน่อยค่ะ ซึ่งสำหรับกุนเชียงโฮมเมดสูตรนี้นะคะ ทำง่ายมากๆแล้วที่สำคัญสะอาดปลอดภัยเราสามารถปรุงรสได้ตามความชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสได้เลยค่ะ จากนั้นพี่ขวดจะแต่งสีนิดนึงนะคะ ด้วยสีผสมอาหารสีแดงใส่เพียงแค่ปลายช้อนก็พอนะคะ เดี๋ยวเขาจะแดงเกินไปแล้วจะดูไม่น่าทานค่ะ จากนั้นให้เราขยำขยำคลุกเคล้าเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นวดนวดเขาแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราหาถุงแกงหรือว่าจะเป็นถุงซิปล็อกก็ได้นะคะ นำเนื้อหมูที่เราผสมคลุกเคล้าไว้แบบนี้ทั้งหมด ใส่ลงในถุงพลาสติกได้เลยค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้เป็นถุงซิปล็อกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเรามาเตรียมในส่วนของแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ให้เรานำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามจุ่มน้ำเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ใครจะใช้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแผ่นกลมแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ให้เรานำหมูมานะคะ ตัดตรงปลายตูดถุงสักหน่อยนึง แล้วก็บีบออกมาได้เลยค่ะ ปริมาณขนาดความยาวก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าอยากให้กุนเชียงยาวหรือสั้นมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ให้เราม้วนพับแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ม้วนให้แน่นๆสักหน่อยนะคะ พยายามอย่าให้อากาศเขาค้างอยู่ในแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามเยอะค่ะ แล้วก็บีบๆส่วนปลายนะคะ ถ้าหากว่าเขายาวเกินไปก็สามารถนำกรรไกรมาตัดออกได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วให้เราหาไม้จิ้มฟันค่ะ ก็ให้เรานำไม้จิ้มฟันมาจิ้มจิ้มเพื่อทำการไล่อากาศออกสักเล็กน้อยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนหมดหมูสามขีดนั้นเลยนะคะ ก็ห่อวนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำกุนเชียงไปตากแดดกันค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วกุนเชียงโฮมเมดที่สามารถทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ เราก็จะนำกุนเชียงไปตากแดด ถ้าหากว่าแดดจัดๆนะคะ หนึ่งถึงสอง วันก็ทานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่แรงนะคะ ก็อาจจะต้องตากสัก สามสี่ วันค่ะ และในขณะที่เราตากนะคะ สัก สองสาม ชั่วโมงนะ ก็ให้เรามาพลิกกลับด้านเขาเพื่อให้กุนเชียงเขาแห้งเสมอกันดีนั่นเองค่ะ ตอนนี้พี่ขวดก็ตากกุนเชียงมาได้ สองสาม วันแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้เลย แห้งกำลังดีแล้ว ถ้าหากใครที่ยังไม่ทานนะคะ ก็หากล่องพลาสติกมา แล้วเราก็สามารถเก็บกุนเชียงใส่กล่อง แช่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่ขวดจะมาทอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เวลาทอดก็หั่นเป็นชิ้นเหมือนกุนเชียงปกติค่ะ แล้วก็นำลงทอดในน้ำมัน ซึ่งเราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลย สำหรับกุนเชียงสูตรนี้จะหอมอร่อยมากๆเลย แล้วที่สำคัญตรงแผ่นแป้งด้านนอกเขาเนี่ยทำมาจากแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ ก็จะทำให้มีความกรุบกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ